พวงมาลัยปู่ไปเข้าฝันบอกว่าบ่มัก
บ่มักพวงมาลัยห้อย
แล้วมาให้หอยแขวแล้ว
โอ
ให้หอย้ดินแล้วแล้วว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อ๋อลูกอีสานรัชนีมาแชร์นะครับรัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์นอตตี้กำลังจะ
เราอยากได้หอกอีหลีเราเลยจัด
มา
ครับนั่งข้างอาจารย์เลย
บนนะครับ แล้วก็จะมอบนะครับ เงินสมทบทุนในการสร้าง
แล้วก็สาใจทุ่มมันดา
หอก หอกอนันตเศรษฐ์
วันนี้เขาสำเร็จทุ่มดาเขาบ่ได้น้ำซ้ำ
อ่าหนึ่งสองสาม
อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อ
ร่วมสร้างหอกอนันตเศรษฐ์
ต้นสร้างของอนันตเศรษฐ์นะครับสองพันบาท
ครับ
พี่เขาอีก
ครับกับพี่เขาอีกเด้อครับ
เขาบอกว่าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะลงใจให้ สิบเก้า
อืมสาธุครับ
สาธุสาธุ
ตั้งใจไหนลงใจ
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าโอ
ผลไม้แล้วก็ดอกกุหลาบมาถวาย
้
กระลา
ปู่องค์ดำ
ครับ
กับน้ำแดงค่ะ
ปู่เวท
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าเด็กอะไรเนี่ย แต่ก็เป็นรอยกันละเพราะว่ากัน
ฮะ
ค่ะ
ใคร
เก้าสิบเก้า
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เขาเขาถอดออกแต่ว่าพอ
ไม่ให้ยายกิจจัดการได้หมด
เขาถอดออกหนึ่งอันเลยว่าค่ะพอเพราะว่าเขาบอกเก้าสิบเก้าดอกดอกแบบ
ได้ได้ครับได้ครับ ครับแมนแมนพอได้ไหมครับ
มันมันเป็นรอยดอกมันจะต้องเอาออกเป็นเก้า
นี่ครับอีกดอกนึง ตวานะมิตังปะเมตาปะทันตาอะวิจิตตจิตตาปฏิตังพนันตุสัพเพกาเมจะตุเป กิริสิขะราตเตจันตะติเกวิมาเนทีเประเทจคาเมอรุวนะคาเนเกหะวัตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยะขะคันทัพพนาคาติทันตาสมิเกยัง มุนิวะระวะจนังสาธโวเมสุนะตุธัมมสมณกาโรยมหันตาธัมมสมณกาโรยมหันตาธัมมสมณกาโรยมหันตา กะที่ตั้งนะโมแล้วก็กล่าวคาถาแล้วก็บอกปูแล้วก็บอกเลยว่าเข้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวปูเด้อมันนี่คนจะมาหลายปู ทั้งผลไม้ทั้ง ดอกกุหลาบทั้งใบสี ทั้งปัจจัย นี่แหละเป็นบารมีปูที่ปูหมอบเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดของเขานี่แหละ แล้วก็รูปคำดูถูกรูปคำตัวประมาทไม่นี่หอกอนันตเศษไม่นี่ลูกจะโอนเงินมาจำบางทีสร้างหอกหอกก็สามหมื่นนะแต่ผู้คนร่วมบุญมากตอนนี้น่าจะได้แปดเก้าหอกแล้วนะครับผู้คนก็ร่วมบุญมาเกินเลย
โอ้โห ครับ
นะครับกอนุโมทนาบุญน้ำปูเด้อ กับหอกอนันตเศรษฐ์แปลว่าปู่อยากได้จริงพี่อ๋อเพราะว่าเราพูดก่อนหวยออก
ครับ ใช่ครับ
ว่าจากข้างได้หอกขอให้มาเก้าหนึ่งแล้วก่อนเลขออกจะมีคลิปในช่องประมาณหนึ่งหกแปดผมเดินไปบอกปู่
ใช่
ว่าเอาล่างก่อนเก้าหนึ่ง
อืม
อ่านั่นแหละคลิปนั้นลูกศิษย์ถามว่าผมคุยอะไรกับปู่
อืม
คลิปที่ผมไปเคาะหน้าอกปู่แล้วก็คุย
ครับ
เคาะหญ้าเคาะอะไรคุยเพราะว่าผมบอกว่าให้เอาล่างก่อน แล้วนั่งอยู่นี่ในคลิปก่อนคลิปผมจะพูดว่า บอกว่าให้เอาล่างก่อน
อืม
อ่าผมนึกว่าไม่มาล่างผมก็เลยโมโหอยู่พอนั้นผมก็ลุกเลย
เนาะ นี่เลย
เนี่ยแปลว่าปู่อยากได้หัวกนันตเศษ
ครับ
คือว่าสุด วันนี้สุดแล้วปู่เด้อยังที่ละลบคำดูถูกลบคำสบประมาทสำเร็จ
ใช่ครับ สำเร็จแล้วเรา
ไม่มีใครพูดอะไรได้นะครับปู่งวดหน้าเอาอีก
สาธุสาธุ
แล้วก็ที่เตรียมแห่แล้วปู่เด้อยังแต่งวดนี้ก็ยังมีความมั่นใจที่จิตนิ่ง ถึงจะดังงวดนี้ถึงจะดังแต่ผมก็ไม่วอกแวกเลยผมเฉยๆมาก
ครับ ครับ
แล้วก็นิ่งแล้วก็สื่อจิตถึงปู่ได้แล้วก็ ยังมีความว่าปู่จะย้ำให้ดูว่าบารมีปู่ ดังฮอดดาวผู้โตอีหลีละกะ
ครับ
ไว้ไผมาดูถูกได้
สาธุสาธุเด้
คือยัง ยังมั่นใจพี่อ๋อแบบยังแบบ
อครับ
ยังนิ่งแล้วก็เสียงมาไปเกิดเสียงอย่างนี้เลยมั้ยโอเคล่ะเป็นน้ำแบดบ่
ไม่กดดัน ไม่กด ไม่กดดันอย่างงวดศูนย์เนาะ
ไม่กดดันถึงวันนี้ใน
ไม่
TikTok เปิดขึ้นมีแต่ผมผมก็เฉย
เฉยเลยเนาะ
เฉยครับแล้วก็
มาแล้วนะครับเด้อ ผมรู้สึกเก่าๆกลับมาแล้ว
เนี่ยรู้สึกว่ามีพลัง
ครับ
รู้สึกว่าปู่จะให้ต่อจนถึงปีใหม่เลย
เอานะครับ
อ่า
ของขวัญปีใหม่กับอาจารย์นะครับเด้อ
เอาเจ๊เอาผลไม้มาให้อ้ายเหรอบอกบ่า
เจ๊บ่ได้เห็นเอาลงอยู่เลย
มันสื่อไปวะ
ยังว่านี่ซื้อมื้อแลงแล่นไปซื้อเลยครับ
ครับเดี๋ยวแล้ว อนุโมทนาบุญนะครับเด้อร่วมสร้างหอกน้ำปูเนาะอ่ะ
รวมสร้างหอกนะครับตอนนี้น่าจะได้สักเจ็ดแปดหอกแล้ว
ร่วมสร้างหอกนะครับ อ่า ตอนนี้ล้นแล้วหอกหอกสามหมื่นเราสร้างแต่คนร่วมบุญมาเกินหมดแล้ว
เห็นอาจารย์บอกไว้ เกินแล้วครับเอาไว้ทำอย่างอื่นต่อแล้วเนาะ
ครับ แต่ก็อนุโมทนาบุญเดี๋ยวแบ่งคนละสิบยี่สิบเข้ามาด้วยแล้วก็สิ่งอื่นก็
เป็น ครับ
เจิมกระเป๋าตังค์ให้ได้ไหมคะ
เก็บไว้ทำอย่างอื่น
ครับ
หยุดได้ไหมคะก็เลยสิได้มา
ผมว่าปู่ชอบ
ชอบ
กองยาวเนี่ยเพราะเราแห่ทุกครั้งก็กองยาว
เดี๋ยวครับ
เห็นไหม
เสียงจังหวะ
ครั้งก่อนถ้าผมไม่พาพวกพี่แก้บนเนี่ยผมว่าไม่ได้นะ
ใช่ไหม
ที่เราแห่กันเองเนี่ยเออ
ครับ ต้องเป็นพวกเราเลยเนาะ
เออเป็นพวกเราคือปู่ชอบปู่ชอบให้เรามานี่ด้วยเดี๋ยวเราแห่ใหญ่เสร็จเราก็แห่ของเราอีกเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ ครับผม
เออเดี๋ยวเรามาฟ้อนมาอะไรด้วยกัน เออเราก็ใช่แถวแถวเมืองออกเราก็จัดของเราแบบให้ปู่แบบอบอุ่นเหมือนเราเต้นกันสนุกสนานไม่ต้องมีคนเยอะนะจริงๆผมว่าแกชอบ
ใช่เอานะครับ ครับผม
แกชอบเดี๋ยวให้ทัก เอา อันนั้นออกจากเขียวแล้วเนี่ย
อันผลไม้เจมาแต่นครพนมเพิ่นบ่ทันได้ไหว้เพิ่นมาทางการไหว้แนวซั่น
อ๋อ
แม่น
คือถ้าเวลาพวงมาลัยปู่ไปเข้าฝันบอกว่าบ่มัก
ผมมักพวงมาลัยห้อย
บ่มักไอ้หอยแขวแล้ว
โอ
ไอ้หอย้ดินแล้วแล้วว่าร้องไห้แขวมึงเมืองบ่คือพูดภาษาขุนรามนั่นแหละครับแต่ปู่ไม่ชอบครับปู่ไม่ชอบก็เลยต้อง
อืมบอกว่า
แต่ห้อยแล้วเราก็ไม่เก็บออกทุกคนก็สามารถห้อยได้แต่ผมจะเก็บออก
ครับ อ่ะนะครับเด้อ ก็ ปู่ไปเข้าฝัน
ครับ
นะไปเข้าฝันอีกแล้วนะครับเด้อฝันนะครับฝัน <laughs> ไม่ชอบ
ก็งวดนี้ก็ นะเปิดใจนะเปิดใจว่างวดนี้เนี่ย ผมนิ่งพออีกแล้วถึงงวดนี้จะดังระดับประเทศระดับดาวอังคารก็ตาม อ่าดังในมุมของผมเนี่ยก็ตามแต่ผมก็ยังนิ่งพอ
ครับ
คือยังเฉยอยู่ยังแบบแล้วแต่เลยถือว่าถือว่าหูแต่ว่าก็นิ่งพอครับรู้สึกมีจิตใจที่สู่หลวงปู่แล้วก็ น่าจะเป็นบทพิสูจน์อีกงวดหนึ่งที่เราจะ ลบคำสบประมาทอีกครับ
ครับ
เพราะว่าได้ปู่ได้หอกไปเนี่ยคือปู่เก่งเลยเออ
ดีใจเนาะ
วันนี้โอนเลยสองหมื่นกับพี่กบเนี่ยโอนเลย
ดีใจแล้ว โอนแล้วนะครับ อ่ะนะครับ
ผมบอกพี่กบว่าเร่งให้จบในสิบหกนี้ให้ทัน
โอ้เป็นเป็นทองเหลืองป่ะท่าน
เออ ไม่ต้องเหลือครับอยากให้ทันเพราะว่าต้องรัดคิวให้ทันเลยเพราะว่าอยากอยากทัน
ทองเหลือง ครับ
ถวายก่อนสู้รบอีก
เอานะครับงวดนี้จะได้
นะครับ อาจารย์นะครับ
อาวุธนะครับเด้อ
ครับ ยูทูบเบอร์หลายๆครับ บางนี่ก็เป็นน้ำเขา
<laughs> นะครับ ฝันแล้วนะครับฝันแล้วด้วยครับฝันแบบ
ไม่ได้เกิดมาไทยไม่ดี
ไม่น่าไม่ไม่ไม่ใช่ความฝันหรอกน่าจะไปเตือนนะบอกไม่ชอบ
ไปเตือนไม่น่าฝันหรอกเพราะว่ามันไม่มันกึ่งหลับกึ่งตื่น
นะ
คือเราบอกว่าเรามา
ไม่ ปู่ไม่ปู่ไม่ชอบให้เอาพวงมาลัยไปห้อยที่ฟันนะครับที่เขี้ยวท่านเด้อครับเด้อ
ใช่ใช่ครับ
นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรห้อยได้
ห้อยได้แต่ว่าต้อง ต้องเอาออกก่อน
ห้อยได้แต่พวกเราก็ช่วยกันเอาออกนะ
ไม่ได้แล้วก็เอาออกครับไม่
นะจะช่วยกันเอาออก
ไม่เอามา
โอ้ปู่ยิ้มเลยนี่เนี่ย
ยิ้มแมนหลายคนเม้นในช่องว่า
เนาะ ยิ้มเลยเนี่ย
ยิ้มตะกี้เราหน่าดูอยู่ซื้อเราคือยิ้มแบ่ๆอยู่เนี่ยเออ
อืม ยิ้มจนนั่นเลย เอ้า วันนี้ยังไงก็ขอให้เข้าอีกนะครับเด้อปู่เด้อครับ
ครับเข้าอยู่แล้วแล้วก็เจ๊เขาได้ซื้อผลไม้วะเดี๋ยวเขาถามกันนะ
เอ้าวันนี้จะได้จุดธูปด้วยนี่
ออกไปเมื่อกี้นี่
เพราะว่าถ้าไม่ได้ซื้อเราก็จุดไม่ได้เพราะว่าไม่มีของเราเดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้อกลับมา เพราะถ้าซื้อแล้วเราจะจัดของเราลงเลย
ก็จะพรุ่งนี้เช้าเลยเนาะ
เอ้า
เอ้า
เอ๊ะ
กดผิด เย้ย
เดี๋ยวเราจังสิเอาละของมาลงนี่ก็มื้อแลงนี่คันบ่มีหยังเฮ็ดก็เราก็ต้องมาเฮ็ดให้มันแล้วก่อน
ยังไม่ได้
คือก็เดี๋ยวพวกผมจะไปซื้อผลไม้แล้วก็พวกผมก็จะไปแก้บนแล้วก็จุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเลขธูปเพิ่ม
อ้าวนะพรุ่งนี้จะได้มีเลขธูปนะครับเด้อ
พรุ่งนี้ลุ้นเลข ธูปนะครับ
รอติดตามครับรอใครอยากได้เลขธูปคอมเมนต์มา
รอติดตาม นะนะครับคอมเมนต์ไปเลยครับเด้อ
นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อผลไม้ก่อน
ครับพรุ่งนี้นะครับ
ไปซื้อผลไม้ก่อน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
จะได้รู้เลขธูปแล้วนะครับเนาะแล้วมีความฝันแย้มๆมานิดนึงนะครับเด้อเข้าไปดูในคลิปเอา
ครับ ครับ ยังยังไม่ได้จุดครับเพราะว่า
เฮ้ย วี ไอ พี มาแล้ว วี ไอ พี นี่แหละ วี ไอ พี ครับคนที่เดินทางมาในวันพรุ่งนี้นะครับจะได้ตัวเลขจากอาจารย์เลยนะครับตัวเลข
พวกเราร่วมทำหอกมาแล้วนะครับตอนนี้เราน่าจะได้อ้อมสำนักละหอก คนทำบุญมาหลายนะ
<laughs> หลายมากเยอะมาก
ทำบุญมาเยอะมาก
ขออนุโมทนาบุญด้วยครับแต่ก็จะแบ่ง
ครับ ช่วยสมทบทุนในการทำ
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
หอกมาถวายปู่
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่แน่เนาะอาจารย์งวดนี้เข้าสามตัวอาจจะทำหอกให้
องค์ดำนะครับ หอกอนันตเศรษฐ์
ปู่องค์ดำเก้าเศียรองค์ใหญ่อยู่หน้าปู่อนันตะ
น่ครับอ่า
อืม
อืม
ถ้าเข้า
เดี๋ยวถวายเพิ่มเลยครับหอก
ถวายเพิ่มเลยถวายเพิ่มถ้าเข้าสามถ้า
เอาอ้อมนี่ก็ได้ตัว
เข้าสามตัว
ครับ ถวายให้ย่า
ครับ
ถ้าเข้าตามตัวจะไปถวายย่าแบบนี้
ครับ
ใส่น้ำกันแล้วมัน
เอานะครับพรุ่งนี้ลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ
ก็รอติดตาม
เลขธูปพร้อมความฝัน
เอฟซีทุกท่านนะ
นะจุดธูปเสร็จจะต้องมีความฝันตามมานะครับ
มิน
แต่มีแง้มมาแล้วครับ มีแง้มมาแล้วมีแง้มมาแล้วครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเด้องวดนี้
แง้มว่ายังไง
ไป ไปดูในคลิปแล้วกัน
แง้มว่ายังไง
ไปดูในคลิปไปดูในคลิป
ใคร รอเลขทูปนะ พรุ่งนี้
ไปดูในคลิปเลยครับเด้อ
พี่กบบอกว่าทำทัน
วันที่สิบหกนะ
ใครรอเลข
ทำทันวันที่สิบหกนี่เหรอ
นี้
สิบหกที่จะถึง
ทันหอกอนันตเศรษฐ์ทันพอดี
ทันวัน
ทัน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 มันประมาณสิบห้าสิบหกทันพอดี
ทันอยู่เอาโอเคครับอืมมาครับเอา
พี่กบจะมาเอง แล้วก็ สิบห้าเราก็แห่กันเหมือนเดิมเราแหละอันแห่ใหญ่นะไม่เกี่ยวกับเรานะเพราะเราบนเราก็แห่แต่ยูทูบเบอร์เราพวกเรานี่แหละอันนี้ผมว่าปู่ชอบอ่ะ
ครับ พวกเรานะครับ ตูชอบเนาะ
ไม่ห่อแล้วแห่เราได้ไหม
แห่ลากลำโพง
เออ ทาแป้งเต้นของเราแบบ แบบไม่ต้องแบบสนุกเล่นๆเราอ่ะได้แต่ว่ามีคนจัดให้แล้วแม่ค้าจัดให้แล้ววันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับ ก็ได้อีกเนาะ
เออ
เอานะครับก็
คือปู่ชอบแบบนี้แล้วก็ผมมองทีเนี้ย กองยาวผมมีมีความรู้สึกดีกว่ารถแห่ยังไงไม่รู้บอก
อืม
ทุกทุกช่องเลย ตอนแรกอยากได้กองไอ้รถแห่ แต่ว่าพอมองไปมองมารู้สึกว่าพอเอากองยาวแล้วความรู้สึกเหมือนปู่ชอบเหมือนเรา
ครับ
เหมือนมันสงบดี
อ่า
นะครับรถแห่ก็คิวไม่ว่างด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้ลองดูว่ากองยาวอาจจะเปลี่ยนเป็นสามตัวก็ได้ เพราะว่ามีความมีความรู้สึกว่าเรามักไหมมันไม่วุ่นวายดีพะนะ
อ๋อ
เออ
มีความมั่นใจว่าปู่จะให้สามตัวตรง
มีความเพราะว่ากองยาวก็จะมีแต่พวกเราแหละเด็กๆก็ไม่ค่อยเยอะที่ใส่สั้นใส่อะไรนะครับ
ครับ
ก่อนรถหวยเข้าอาจารย์ก็เปิดกองยาวนะ
ครับอืม
แม่นเพราะว่าผม
กองยาวเนี่ย
ถ้ารถแห่แล้วมันมีเด็กใส่
เราสังเกตเราเปิดกองยาวกันไหม
อืม
สั้นใส่
เปิด
แต่ก่อนจะเปิดกองยาวนะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับถ้ารถแห่มันจะมีแบบนั้น
แมนครับ
แบบนั้นอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็แต่ว่ากองยาวผมว่าไม่มีไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าแล้วก็สังเกตจากเราล่างลำโพงเราเปิดกองยาวนั่นน่ะ
ครับ
อืม
เออมันก็เลยรู้สึกแบบ เดี๋ยวลองดูถ้าได้สามตัวก็ยาวไปเลยทีนี้อ่ายาวเลย
ยาวเลยยาวเลย
แล้วก็การแห่ก็วันที่เก้าครับ วันที่เก้า เก้าวันเสาร์ที่เก้าบ่ายสามก็เดี๋ยวประชุมกันน่าจะให้ลูกศิษย์รออยู่นี่เลยเพื่อไม่ให้วุ่นวายเราก็ไป
ครับ เริ่มจากนู้นมา
แห่ของเรามา
ครับ
มีแต่ทีมเราไปแห่มาขี่รถมามาเพราะว่าที่ไม่ให้ลูกศิษย์ไปเพราะว่าอย่างเงี้ย ให้เขาจอดรถแล้วอยู่นี่เลยถ้าไปแล้วกลับมาใหม่เดี๋ยวหาที่จอดยาก
อ่ะนะครับ
ไม่เป็นวุ่นวายเนาะ
แล้วคนก็เยอะรถวิ่งไปวิ่งมา
แจ้งข่าวนะครับวันที่เก้านะครับ
ก็รออยู่นี่ก็
รออยู่นี่นะครับเด้อ
เราก็ขึ้นไปลานเลยก็ได้ เพราะว่าเดินขึ้นลานเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดินตามถนนชาวบ้านด่าอีกว่ามันกีดขวางการจราจรเราเอาไม่อยู่
ครับ มาอีกเนาะ <laughs>
ครับ
หืมชีวิตไง
อืม
ผมก็เลยสำเร็จ
อาจารย์ตั้งปฏิภาณไว้ว่าจะไม่กินเหล้าตลอดชีวิต
ใช่แต่ว่าถามว่ายากวะหูเกือบตายพี่ออกผมลงแดง
โอ้ อืมอืม ครับ
อาจารย์ก็เป็นวัยรุ่นก็ชอบสนุกเหมือนกันครับก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้
โอ้ ย อยากกินเราหลายแต่ว่าก็คือว่าแหละแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ไง
อืม ครับ ได้ทุกอย่างเนาะ
บุญบารมีผมก็เลยสูงเวลาแล้วอาจารย์นอตตี้นี่ดวงแข็งนะครับถ้าพูดไปเขาก็จะไม่เว้นว่าขี้คุยไม่ได้ขี้คุยครับเพราะงวดนี้เราคุยครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
เลขเราเข้าแม้ว่าจังไหนก็ได้ดอกนะครับหลายคนว่าคุยคุยเฮ้ยงวดนี้ก็ให้คุยแน่นะงวดเมื่อกี้ก็ไม่กล้าคุยมาที่นี่ก็ดวงแข็งก็คือว่า
เข้าไหม <laughs> ครับ
เหมือนเราจะล้มลงไปนะเราก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ โอ้เนาะ
อ่าหลายคนก็ ผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าว่างวดนี้มันก็ไม่เข้าหรอก
อืม
แต่เรากลับเข้าแล้วเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วก็บนล่างอีกต่างหาก
เอา
อ่าบนในคลิปคนถามว่าทำไมไม่ดีใจเยอะคือผมไม่ค่อยดีใจเยอะเพราะว่าผมชอบเลขสี่ชุดมากกว่าครับ
ครับ
อืมงวดนี้ออมสินก็เข้าไทยก็เข้า นอยก็เข้าวันนั้นอ่า
ฮานอยก็เข้าโอ้โหน้อยก็เข้าอีก
ไม่เข้าแต่เรานะวันนั้นนะครับก็คือดวงดวงเราแข็งจริง
ครับ
นะครับบุญบารมีแล้วก็ปู่คัดคนคำนี้ใช้ได้ตลอดตอนนี้
ถูกคัดคน
ถูกพัดคนนะครับ
อ่ะก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาแจกกันเดี๋ยวแจกยูทูบเบอร์เดี๋ยวผมแจกผลไม้กลับบ้านทุกคนเหรอวันนี้
โอ้ ได้กินผลไม้
แจกหมดแล้วจ้องพี่กองเอาผลไม้เมื่อซอยกันเอาบ่ไหวบ่ไหว
ครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ อืมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
แจกหมด
ใหญ่ก็ตะมี่แก่ก็ตะมี่
แจกหมดมา
ทีนี้ตัวหนาขาวเขาก็มีแม่เอาไปตั้งข้างหน้า
วันนี้ยังไรอยู่แม่นบ่เกิด